ดูครับ ดูครับดูครับมันจะแตกต่างกันเยอะเลยครับนี่ครับ มันงานฝีมือทำได้เหมือนมากเลยครับดูครับนี่คือของแท้ องค์นี้ของแท้นะครับของแท้จะสวยนะครับดู เส้นเส้นสวยนะครับดูขอบนะครับสวยนะครับดูครับ เนี่ยขอบสวยดูครับนี่ครับดูครับ ขอบสวยมีรอยลานรอยร้าวธรรมชาตินะครับนี่ครับ มีคราบแคนไซต์หนาครับนี่ครับ นี่ครับคราบแคนไซต์หนามากครับนี่ครับ นี่ครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ของแท้นะครับดูครับ คมนะครับคมปิดเลยครับนะครับ นะครับคมสวยนี่ของแท้นะครับดูของแท้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดูให้ดูของเก๊ครับ พิมพ์นี้นะครับ เนี่ยสวยมากครับดูครับนี่ครับ ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยสวยครับดู สวยจริงๆครับ นี่ของแท้ครับมาดูของลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ของปลอมนะครับของปลอมไหมครับเห็นไหมครับ นะครับคมเล็กเลยครับ ดู สวยมากเห็นไหมครับเห็นไหมครับสวยมากเลยของปลอมนะครับพิมพ์เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเห็นไหมครับ ภาพน้ำยังใหม่ๆเลยครับค่าน้ำยาเคมีครับนี่ครับเคมีเขาอะครับนี่แหละครับ พิมพ์ทุกอย่างเหมือนเป๊ะเลยครับเหมือนทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพิมพ์นะครับอย่าไปถึงบอกพระดูพิมพ์ไม่ได้ดูห้ามดูเลยครับผมถึงไม่อยากดูพิมพ์พระผมดูเนื้อพระอย่างเดียวเราผมจะดูแต่เนื้อพระเพราะพิมพ์เนี่ยมันทำได้เหมือนมากเพราะสแกนใช้เครื่องสแกนออกคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาโหจะเอาเหมือนยังไงครับ นะครับดูครับเหมือนมากนะครับดูครับนี่ของปลอมนะครับ ของปลอมนะครับเนี่ยของปลอมนะครับ สวยมากนะครับมีคราบแคนไซต์ด้วยครับเขาแต่งด้วยน้ำยาเคมีทำด้วยคราบแคนไซต์นะครับ แต่มันไม่มีสูงมีต่ำนะครับดูของแท้นะครับดูของแท้ครับสวยนะครับนุ่มตาไหมครับไหมครับดูครับมีสูงมีต่ำดูครับนี่คราบแคนไซต์อายุ150ปีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คืออายุ150ปีต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับนะครับดำๆนี่คือลักนะครับ ลักดำนะครับดูครับ นี่คือของแท้นะครับนี่ครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูครับนี่ครับคราบแคนไซต์นะครับตรงนี้คราบแคนไซต์นั่นเลยครับ นะครับดูครับ อันทีนี้ดูข้างหลังนะครับดูครับ ดูครับข้างหลังครับมีลักนะครับ ผมเปิดไฟสะท้อนมากไปหน่อยนะครับเพราะใช้ไฟสปอตไลท์เพราะมืดแล้วต้องใช้ไฟสปอตไลท์ไฟส่องเพชรพลอยนะครับ จึงทำให้พระมีแสงสะท้อนขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราต้องการดูเม็ดมวลสารข้างในครับว่ามีอะไรบ้างจะได้สะท้อนขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ นี่ครับมีพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับ ดูครับโอ้เม็ดเริ่มเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ยมวลสารใหญ่นะครับเริ่มเลยครับเนี่ยมวลสารใหญ่นั้นเลยครับ นะครับ นี่คือพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูของเก๊ครับดูด้านหลังของเก๊ครับเห็นไหมครับดูครับ มีเต็มทุกอย่างครับเยอะเลยครับดูครับแต่น้ำก็ไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยว ผมพูดผมยังพลาดเลยองค์เนี้ยผมยังพลาดเลยผมยังเอาเคยลงในคลิปคือมันกองรวมลืมไป ก็ดูเป็นของแท้นะครับ นะครับองค์เนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเรามา ถ้าอะไรแท้เราก็บอกแท้นะครับพระเรา มีของปลอมมีไปซื้อมาไปหาซื้อมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 องค์ครับ ไปหาซื้อมาไว้เพื่อเอามาเทียบเคียงเรียนรู้กันครับ เพราะเป็นอย่างนี้ก็ฝีมือมากนะครับ นี่ของลอกเลียนแบบนะครับ เดี๋ยวองค์ต่อไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเหมือนไหมครับเนี่ยทุกคนจะสามารถจะเก็บแบบนี้กันเลยครับเกมแห้งนะครับดูเหมือนมากนะครับ เราองค์ต่อไปนะครับนี่ครับ ดูเก๊นี่ครับองค์นี้โดนกันเยอะครับอย่างนี้โดนกันเยอะแพงด้วยเนี่ยนี่ครับโดนกันเยอะ โดนกันเยอะนะครับนี่ครับพิมพ์นี้เนื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนนะครับจะได้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมเนื้อเนี่ยโดนกันเยอะครับ รู้ไหมครับ เนื้อนี่รู้ไหมเนื้ออะไรครับเนี่ย นะครับ เนื้อเรซินนะครับนี่เรซินนะครับ อันนี้เรซินนะครับไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะครับนี่เรซินเลยครับ นี่เรซินถอดพิมพ์นะครับดูครับเรซินนะครับพลาสติกนะครับ นี่ครับไปหาเพื่อจะหาได้ แต่งานนี้ตกยุคไปแล้วครับเขารู้กันแล้วครับ นี่ครับงานเรซินนะครับ โอ้โหฝีมือมากครับดูครับ นี่ครับเรซินนะครับดูครับดูครับรอยแตกนะครับ นะครับแปะเนี่ยทองถ้าพระสมเด็จระฆังถ้าเป็นทองอย่างนี้นะครับดำๆแล้วมีทองแบบสีอย่างนี้นะครับ ทองสีแบบนี้คืออย่าไปจับนะเก๊ทั้งบางนะครับแต่จะเยอะมากแล้วพระมีแต่สวยๆนะครับ ถ้าทองเป็นอย่างนี้นะครับถ้าทองแท้ๆจะออกแดงๆกว่านี้ครับมันอีกแบบหนึ่งครับ นะครับลองติดตามดูในคลิปแล้วกันครับถ้าเป็นทองอย่างนี้เก๊ทั้งบางนะครับเก๊ทั้งบางนะครับ นะครับนี่ครับ ดูครับ นี่เรซินนะครับดูครับคมปิดเลยครับดูคมถอดพิมพ์นะครับใช้ นะครับนี่คือพระเก๊นะครับผ้าลอกเลียนแบบนะครับระวังนะครับมีทุกอย่างครับมวลสารเขาแต่งมาดูครับดูครับ นะครับ เนี่ยคือ คนเล่นพระใหม่ๆคนที่เล่นไม่เก่าๆที่ใช้กล้อง 10x 20x เจอหมดแล้วครับเพราะที่จับพลังไม่ได้ครับ ที่จับพุทธคุณไม่ได้โดนทั้งนั้นแหละครับ พระแท้หนึ่งให้จับพุทธคุณก่อนนะครับ พุทธคุณอย่าลืมนะครับเพราะคนโบราณเขาต้องจับพุทธคุณก่อนถึงเพราะเขาไม่มีกล้องไม่มีอะไรนะครับเส้นผมบางภูเขานะครับเขาก็เขียนไว้ทุกตำรานะครับในตำรา วิธีการอาราธนาพระขึ้นคอ ให้ทำยังไงก็สวดนะโมสามจบพุทธังรัตนัง นะครับธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะ สวดเร็วๆในใจห้ามออกเสียงนะครับสวดเลยจะเร็วในใจนะขึ้นเลยครับ ท่านก็บอกอยู่นะครับเพราะคนโบราณเขาจับ เขาต้องพระขึ้นคอเขาต้องสวดพุทธคุณรัตนาก่อนแล้วพระเขาดิ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บมือสั่นปุ๊บปุ๊บเขารู้แล้วพระ วันนี้พระองค์นี้เป็นของแท้ขึ้นคอแล้วก็ไปไหนก็กล้าแล้วทีนี้ ความกล้าก็จะมีความฮึกเหิมออกรบออกอะไรได้สมัยโบราณนะครับ คนเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อเรื่องนี้เชื่อแต่กล้อง เชื่อแต่ตัวเองขนาดพระแท้ๆพระตัวเองเป็นพระเก๊ก็ยังบอกว่าพระแท้อยู่ใครไปพูดยังไม่พอใจเลยบางคนน่ะ เขาบอกเอาดูพระไอ้หน่อย เราดูปุ๊บเป็นพระเก๊ เราพูดตรงๆพระเก๊ยังไม่พอใจเลยบางคนน่ะ ยังไม่พอใจเลยเขาเชื่อมั่นเลยไงทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ เชื่ออะไรก็ผิดผิดถูกๆนะครับ ของไม่มีพุทธคุณ ของพระต้องมีพุทธคุณนะครับดูครับนี่ดูเก๊ขนาดไหนสวยขนาดไหนนะครับนึกภาพนะครับ ต่อมานะครับองค์ต่อไปครับ นี่ครับนี่สวยไหมครับนี่หักดูเลยครับนี่ครับหักออกมาดูแล้วครับเนื้อข้างในเนี่ยเหมือนมากนะครับ มวลสารทุกอย่างมีครบเครื่อง นะครับของเก๊นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับเหนือสังกวนอนนะครับถ้าเอากล้อง 10x 2เข้าไปก็นึกว่าเป็นแร่ดอกมะขามเป็นผ้าหักแตกนะครับมันจะเหมือนมากเลยครับแต่มาขยายด้วยกล้อง 1600x เนี่ยเจอทันทีเลยครับเม็ดดำนะครับมีครบนะครับเห็นไหมครับ นะครับมีเม็ดดำมีหมดแล้วครับ วันนี้เป็นเม็ดดำนะครับเห็นไหมครับแต่ไม่ใช่เหล็กไหลนะครับมันจะไม่เงาครับดูครับมันไม่เงาครับมันจะดำเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นแร่เหล็กไหล แร่เหล็กไหล มันจะดำเงานะครับ มันจะดำนะครับดูครับ เหมือนเด้ครับดูครับ มีหดมีย่นมีย่อครับดูแขนมีย่นนะครับดูครับดูครับดูคดเสียนคดด้วยครับดู ครับดูครับพิมพ์แปลกดูครับหดย่นย่อจะเอายังไงนะครับดูครับ หดย่นย่อครับนะครับ เหมือนทุกอย่างนะครับวิ่งลงมาครับเหมือนหมดเลยครับ นี่ครับ นะครับเหมือนทุกอย่างครับดูครับคราบแขนซ้ายมีครับดูครับอันนี้เขาแต่งเอานะครับนี่แต่งเอาครับใช้น้ำยาเคมีทำได้ครับ จุ่มแล้วไม่ขึ้นตัวครับนี่ดูครับ จะมีกลิ่นหน่อยๆครับพวกนี้ครับ ดูครับดูครับดู มีกรอบนะครับดูครับ คือพิมพ์ถึงบอกว่าห้ามดูไอ้ถ้าคนไหนที่ชอบชี้พิมพ์ต้องเป็นชี้พิมพ์ตำหนินะคือใช่เลยครับ กลุ่มพวกนี้ นะครับ เพราะว่าพิมพ์นะชี้นะคือมันจะเข้าทางพระปลอมเลยครับเพราะว่าพระปลอมมันจะเป๊ะเลยครับต้องมีตรงนี้ต้องมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป๊ะเลยเพราะมันพิมพ์มันจะ 100% ครับแต่พระแท้เนี่ยมันจะมีหดย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีรอยร้านมันแตกไม่ลานไม่ล้าวมันจะมองไม่เห็นครับบางองค์ก็มีบางองค์ไม่มีนะครับ นะครับคือ100 องค์มาดูนะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับแม้แต่พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ถ้าพระเก๊เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับโอ้โหนี่มันเก๊รุ่นอะไรนะ ฟันหนูเลยครับเนี่ยฟันหนูครับ เนี่ยฟันหนูครับ เนี่ยครับ3 ชั้นฟันหนูนะเก๊รุ่นนี้เลยนะนี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับดูด้านหลังนะครับ พวกนี้ดูดไม่ติดดูดแม่เหล็กติดหมดนะครับพวกนี้ดูดแม่เหล็กแรงด้วยครับเนี่ยพวกนี้นานครับดูดิดูดแม่เหล็กหักเลยครับเนี่ย นะครับ ดูดแม่เหล็กติดดังโพโพหมดครับพวกนี้ครับเนี่ยเรซินเนี่ยจะดูดไม่ติดพวกเรซินเนี่ยไม่ติดนะครับเป็นเรซิน นะครับ นี่ครับ ดูดแม่เหล็กแรงนะครับเพราะเขาเอาขี้เหล็กใส่ข้างในครับเขาเอาเหล็กผสมอยู่ข้างในเลยครับ มันจะดูดแรงกว่าพระ ของแท้ครับของแท้คือ จะดูดนิดๆติดบ้างไม่ติดบ้างครับ นะครับเดี๋ยวผมจะดูดให้ดูครับถ้าเอาของแท้มาดูดดูครับนี่ครับดู ลายปูไต่ลายลาลายล้าวมีโอ้มีทุกอย่างครับดูครับดูครับครับแผ่นไซก็แต่งได้สวยมากเห็นไหมครับถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ยแต่พอเราต้องมาพลิกดูครับเห็นไหมครับ นะครับดูครับมันจะแตกต่างกันนะครับ ดูให้ดีสังเกตดีๆนะครับ เราต้องมีการสังเกตสังการถ้าจะเล่นของเก่าโบราณนะครับเพราะคนทำพระเนี่ย คือเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อนะครับแต่เขาทำมาเพื่อ เป็น อาชีพเขาครับอาชีพเขานะครับ เห็นไหมครับเราดูด้านในนะครับผมเอาด้านในให้ดูนะครับ เราว่าเขาไม่ได้อาชีพใครอาชีพมันเขาไม่บังคับนะครับ เราจะไปว่าเขาไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่สนับสนุนเขา เขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้ว่าเรานะครับ แต่ส่วนมากคนจะชอบไหมครับดูข้างในครับมีทุกอย่างครับดูครับยาวไรครับดูครับเห็นไหมครับเป็นสนิมหมดเลยครับข้างในครับเขาเหล็กใส่ไว้ในครับเหล็กนั่นเลยครับนี่ครับเหล็กนะครับเหล็กนั่นเลยครับเห็นไหมครับไม่ใช่พระหักแตกนะครับไม่ใช่พระกำแพงนะครับเหล็กนะครับพวกนี้เหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ พวกนี้เหล็กนะครับนะครับ เหล็กนะครับพวกนี้ต้องดูให้ดีนะครับ เม็ดเขียวเม็ดเขียวเขามีหมดแล้วครับเขาจะดูอะไรครับ เพราะของเลียนแบบเขาต้องทำให้เหมือนครับนี่ครับ นี่ครับมันต้องดูอย่างนี้ครับ นี่ครับต้องดูอย่างนี้นะครับมาดูอีกอันนึงครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีเขียวมีอะไรนะครับมีครับดูครับดูครับต้องพลิกดูอย่างนี้ครับ โอ้เคปนี่ครับเห็นไหมครับ เราต้องดูข้างในเหมือนสวยมากครับมีทุกอย่างมวลสารเม็ดเล็กๆมีหมดมีผงทุกคุณมีหมดแล้วครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันจะมีครบเลยครับเห็นไหมครับมีทุกอย่างครับเห็นไหมครับ นะครับของเลียนแบบต้องมีทุกอย่างเขาคือเขาผสมเหมือนก็ตอนที่เขาทำก็ต้องผสมเหมือนกันแหละครับผสมกันนะครับนี่ครับมี นี่ครับถึงบอกว่า กล้อง 10x จบไปเลย 10x 20x 30x อ่ะผม คือ2ปั๊บเหมือนมากเลยครับเหมือนทุกอย่าง อย่างเงี้ยนึกว่าพระหักแตกเนี่ยพระกำแพงแต่ไหนได้เป็น เหล็กกากเหล็กนะครับเห็นไหมมันจะแตกกระจายอย่างนี้ครับเห็นไหมครับมันจะกระจายออกแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับถ้าเป็นของลอกเลียนแบบมันจะกระจายออกอย่างนี้นะครับ เป็นสนิมอย่างนี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ งานฝีมือครับดูครับ โอ้โหดูรอยร้าวนี่อันนี้เขาทำมานานแล้วครับ แบบนี้มีนานดูครับมี นะครับมีทองแวบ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 เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเขาใส่หมดแล้วครับ อันนี้เห็นไหมครับพวกแผ่นทองแผ่นเทิงเนี่ย เห็นแวบแวบแวบของแท้มีแบบไหนเขามีหมดนะครับ อันนี้แคนไซต์เขามีสูงมีต่ำเลยครับดูครับนี่แคนไซต์นะครับ อันนี้เรียกคาบแคนไซต์นะครับนี่ครับแคบแคนไซต์นะครับถ้าเป็นของแท้ก็อายุไม่ต่ำกว่า140 ปีขึ้นครับนะครับแต่ว่าเขาใช้น้ำยาครับเพราะนี่งานฝีมือ นะครับแล้วก็มีลงรักด้วยครับรักดำนะครับเสียดายเขาทำไม่ถึงคือว่าถ้าของแท้คาบแคนไซต์ต้องทับรักนะครับคือคาบแคนไซต์อยู่ใต้รัก มันคือของเก๊ 100% ครับ นะครับต้องดูให้ดีนะครับ นะครับถ้าเป็นของแท้ครับ เป็นของแท้ครับ คราบลักดำๆเนี่ย คราบแคนไซต์เขาพวกนวลๆขาวๆนี่ต้องอยู่ทับบนต้องทับบนลักนะครับอันนี้ลักทุกแผ่นไม่มีคราบแคนไซต์ทับเลยนะครับดูครับเห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับคือเป็นลักแต่งหมดเลยครับใช้ลักทับนะครับเพราะเขาทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับขาวๆพวกนี้คือ เขาแต่งเป็นคราบแคนไซต์นวลๆครับเห็นไหมเขาแต่งได้หมดเลยครับ มีหลุมมีสูงมีต่ำเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพแต่บังเอิญเขาคิดผิดเขาคำนวณผิด เพราะว่าคราบแคนไซต์นี่ต้องทับลักนะครับคือแคนไซต์นี่ต้องทับทุกอย่างอยู่สูงสุดทุกอย่างนะครับเห็นไหมครับ แต่เขาทำได้สวยมากนะครับสวยต้องยอมรับเขาครับยอมรับคนที่ทำเขาฝีมือมากนะครับ นี่ครับเขาทำแคนไซต์มีสูงมีต่ำเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพนะครับ ดูมีหดย่นย่อนี่คือหดย่นย่อนะครับหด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 ของเขาทำได้สวยมากครับนี่ของปลอมนะครับของลอกเลียนแบบนะครับดูครับดูครับสีก็ใกล้เคียงมาก คือสีผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับเห็นไหมครับ น้ำมันตังอิ้วจะออกสีอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เหมือนมากครับนะครับ แล้วก็ขอบหวายผ่าซีกก็ใหญ่นะครับ ก็คือองค์นี้คือฝีมือครับถือว่าฝีมือ องค์นี้ก็คนเล่นพระไม่ถึงก็คว้ามับเลยครับเห็นไหมครับแผ่นทองไหมครับไม่ถึงครับ ทองนี้ก็คือยังแดงอยู่ครับ ถ้าของทองเก่าไม่ใช่อย่างนี้นะครับถ้าเคยของแท้จะรู้นะครับ ดูครับแล้วคราบบนทองนี้ไม่มีคราบแคนไซต์เลยครับดำๆมีคราบแคนไซต์ถ้าเป็นของแท้ต้องมีนวลนวลนะครับต้องมีนวมเหลือบนะครับแคนไซต์ต้องอยู่ทับข้างบนอีกครับนี่ไม่มีเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขายังทำไม่ถึงแต่อนาคตข้างหน้าเขาต้องทำถึงเพราะเรามีคลิปพวกเราออกคิดออกมาอย่างนี้เขาต้องคิดตามเรานะครับนี่ครับเห็นไหมครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนวลๆดำๆพวกนี้เห็นไหมครับเขายังมีเลยครับพวกนี้คราบดินศักดิ์สิทธิ์เขาต้องมีนะครับ เนี่ยครับคืองานฝีมือครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์เขามีนะครับ แต่คราบแคลไซต์ยังไม่ได้ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับเขาไว้ขายคนที่เล่นพระใหม่ๆเขาว่าเขาไม่ได้เพราะคนกลุ่มพวกนี้เขาไม่ชอบศึกษาไม่ชอบเรียนรู้ตามตำราเขาชอบฟังคนแล้วก็เอาไปเรียนรู้ตัวเองเรียนผิดเรียนถูกจนแล้วสุดแล้วสุดเล่าก็ไม่ได้ของแท้สักทีนะครับบางทีคนมีของแท้ก็ไปเอาก็ไม่เอาเอาไปปล่อยให้คนอื่นหมด นะครับเก็บแต่ของปลอมนะครับบางคนเอาเลี่ยมทองอีกต่างหากนะครับวันก่อนเอาให้ผมดูที่ร้านครับของแท้ไม่เลี่ยมปลอมไม่เลี่ยมทองเอาไปใส่ซองพลาสติกเล็กๆไว้ พก <laughs> แต่ของปลอมเลี่ยมทอง <laughs> เลี่ยมทองโอ้โหผมเลยขำเลยว่าพี่ให้ผมมาดูตั้ง 6-7 องค์เนี่ยของแท้เนี่ยพี่เลี่ยมทองของปลอมเอ้ยของปลอมเลี่ยมทองแต่ของแท้ไม่เลี่ยมทองเขาบอกก็มันสวยอะครับ <laughs> เพราะของแท้ของปลอมมันสวยอยู่แล้วนะครับมันจะสวยกว่าของแท้นะครับสีมันจะเด่นอะไรทุกอย่างมันเด่นกว่ามันดูดีแต่ถ้าของแท้เนี่ย มันจะไม่สวยดูด้วยตาเปล่ามันไม่สวยดูด้วยกล้องธรรมดาไม่สวยแต่ถ้าลงกล้อง 1000x ขึ้นไปเนี่ยครับโอ้โหสวยมากแล้วครับแล้วจับพุทธคุณแรงปึ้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 งเลยแล้วผมก็ให้เขาจับพุทธคุณดูเขาไม่เคยจับพุทธคุณนะเขาสวดมนต์เก่งนะเขาไม่เคยเขามองข้ามตรงนี้เส้นผมบังบัวเขา พอให้เขาสวดปุ๊บโอ้โหมือเขาสั่นดุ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 โอ้โหเขารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเลย <laughs> อยู่ที่ร้าน ทุกวันนี้มีพระเอาดีมาให้ผมดูเลยครับ แล้วก็แบ่งพระให้ผมด้วยนะ ผมไม่เรียกร้องนะบางทีเขามี 6-7 องค์เขาแบ่งให้ผมองค์นึงอย่างเงี้ย เขาแบ่งให้เลยครับถูกแล้วออกผมเลยมีพระเยอะขึ้นแล้วเยอะขึ้นทุกวันเนี่ยครับ <laughs> ดูพระให้เขาคือเราไม่เรียกร้องราคากันดูครับเขามีมา10 องค์20 องค์เขาก็เอาพี่เอาไปเลยองค์นึงเลือกเอาไปเลย2 องค์เงี้ยบางทีก็ให้มาเลย เพราะว่าเขาคุ้มเขาไงครับ แยกอันไหนแท้นี่เก๊นี่ แล้วก็ให้เขาสวดพุทธคุณดูด้วยครับให้เขาจับพลังด้วย เหมือนเขาได้ทุกอย่างเขาก็ภูมิใจเขาจับพลังเป็นด้วยนะครับ นะครับแต่อีกคนนึงมาโอ้โหมาเป็นลังเลย <laughs> ทั้งลังไม่มีของแท้สักองค์เลยไปหาซื้อตามตลาดนัดมาตามเปิดท้ายเปิด ตามที่เขาวางขายพระโอ้ หมดแล้วกี่แสนนู้นนั่นนะเป็นเงินที่สะสมไปในนั้นน่ะ เก็บเป็นพระเก๊หมดเลยดูให้เป็นวันเลยวันนั้นนะ โอ้โห เขาว่าเขาไม่ได้เขาไม่รู้เขาชอบฟังครับชอบซื้อหนังสือมาอ่าน เขาชอบดูหนังสือเอาหนังสือมาเทียบเคียงพอพระพิมพ์อย่างนี้เขาก็ต้องไปหาละเอามันเหมือนพิมพ์เขาบอกมันเหมือนพิมพ์มันเหมือนในหนังสือเขาไม่รู้ว่าพระ เก๊นะมันทำได้ยิ่งกว่าของแท้อีกไหมครับเนี่ยดูครับหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวเหมือนเป๊ะเลยครับนี่ ครับของแท้เก๊นะครับเก๊เลยนะครับต่อมานะครับ ผมจะเอาดูนี่ครับนี่เก๊นะครับนี่เคยลงให้ดูแล้วนี่เก๊ดูครับดูครับนี่ เก๊ 100% นะครับดูครับเป็นไซส์อันนี้ฝีมือครับภาพเป็นไซส์นวลแล้วครับเห็นไหมครับทำนวลเหมือนพระร้อยอายุ50 ปี 60 ปีนะครับนะครับ นี่ก็คือใกล้เคียงมากโอ้โหเขาใส่ขยันใส่เนี่ยได้ไหมเดี๋ยวนี้ฝีมือนี่งานฝีมือใหม่นะครับเห็นไหมครับแต่งคราบแคนไซต์แล้วก็ แล้วก็ อาจจะไม่อาจจะ หยดเขาหยดเหล็กด้วยน้ำยาเคลือบเลยครับเห็นไหมครับ เคลือบแล้วจนจะไม่กระจายเลยครับเห็นไหมครับงานเขาพัฒนาขึ้นอันนี้คือพัฒนาแล้ว นะครับพัฒนาแล้วไม่กระจายแล้วครับไม่แดงกระจายแล้วครับ นะครับไม่แดงกระจายนะครับดูครับ ไม่แดงกระจายแล้วคืองานฝีมือนะครับต่อไปนี้เขาจะเก่งกว่านี้อีกเขาจะทำสวยกว่านี้อีกครับต้องระวังนะครับก็ทุกอย่างนะครับว่ากันไม่ได้ นะครับ มันอยู่ที่ว่าคนขาดการศึกษาไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาไม่หาไม่คนที่เขาเป็นไม่ก็ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ต้องมีผู้รู้และไม่รู้มีผู้เป็นและไม่เป็นเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วมนุษย์เกิดมาเป็นผู้ทำลายมนุษย์เกิดมาเป็นผู้ลอกเลียนแบบมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ นะครับถ้าคนไหนรู้จักศึกษารู้จักเรียนรู้จากคนที่เขาเป็นนะครับ แล้วก็เลือกนะครับต้องเลือกด้วยนะครับ เป็นแล้วต้องเลือกด้วยว่าเป็นแล้วให้จริงไหมครับ นะครับนี่ครับดูครับสวย นะครับทีนี้ เราก็จะดูนะครับ ของแท้นะครับทีนี้ของแท้เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เนี่ยเนื้อจะเป็นเนี่ยครับเนื้อจะแกร่งนี่คือของแท้นะครับนี่แท้นะครับ พระแท้นะครับดูครับ พระหักแตกต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือพระหักแตกนะครับพระหักแตกดูครับดู นี่คือครับนี่คราบแคนไซต์ไหมครับจะทับอย่างนี้ครับนี่คราบแคนไซต์นะครับนี่จะคราบแคนไซต์ทับอย่างนี้นะครับ เนี่ยพิมพ์เชียงแสนนะครับนี่ครับพิมพ์เชียงแสน นี่พระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูนะครับดูความแกร่งนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับจะปลอมคราบแคนไซต์ได้เกือบใกล้เหมือนนะครับดูคราบแคนไซต์ครับเมื่อกี้ครับเขาทำได้เกือบเหมือนมากเลยครับดูครับ นี่ครับดูครับเห็นไหมนี่คราบแคนไซต์ของปลอมนะครับอันนี้ของแท้ครับ นะครับแท้จะขึ้นแบบนี้เก็บเรียบเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับแคนไซต์ด้านหลังครับ นะครับนี่ครับแคนไซต์ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของปลอมก็ใกล้เคียงแต่ของแท้ก็ต้องมีคราบเหลืองๆแดงๆนะครับคือคราบน้ำมันตังอิ๋วต้องเห็นชัดนะครับเห็นไหมครับ เหลืองๆนะครับเป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับแต่ของปลอมนะครับมีก็จะไม่มีคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับเห็นไหมครับไม่มีนะครับเห็นไหมครับไม่มีครับไม่มีเขามีแต่น้ำยาเคมีอย่างเดียวครับ เคมีเพื่อแต่งให้เป็นคราบแคนไซต์นะครับนี่ของแท้นะครับนี่ครับดู เม็ดขุ่นเม็ดขาวเม็ดอะไรครับดูครับวันนี้จับพลังแรงมากครับพลังแรงนะครับแรงมากนะครับ พระเก๊นะครับอย่างนี้เขาจะรีบเขารีบทำเขาจะตัดเลยครับ เขาจะตัดเลยครับใช้เครื่องตัดเลยครับตัดกดพิมพ์เลยครับกด เครื่องกดตัดเลยครับเห็นไหมครับมันจะแตกต่างกับพระแท้นะครับแตกต่างกันนะครับทุกอย่างจะแตกต่างกันนี่ครับของเก๊นะครับ มาดูของแท้อีกนะครับ นี่คือของแท้นะครับนี่ครับเนื้อนี่ครับดูครับความแกร่งของเนื้อนะครับดูครับ นี่ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับดูครับแขนซ้ายนะครับ ดูครับ นี่พระแท้นะครับดูครับนี่ครับดำๆนี่คือเม็ดแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนะครับจะดำเงาๆอย่างนี้ครับดูครับ นี่ให้ดูครับ นี่ครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับของแท้นะครับ นะครับ ก็ถึงบอกของแท้ดูแล้วไม่สวยถ้าดูด้วยตาเปล่าไม่สวยแต่ถ้าของปลอมดูด้วยตาเปล่าสวยกว่าเยอะครับมันถึงแปลก ว่าแต่ของแท้ต้องมาดูด้วยกล้องนะครับดูกล้องด้วย 1000x ถึงจะดูว่าเจาะเข้าไปดูในเนื้อจะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จะเห็นความสวยนะครับดูครับเนี่ยความสวยจะเป็นอย่างนี้นะครับดูคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์เนี่ยสังเกตอ่ะไอ้พวกขาวๆพวกนี้ทับจะทับลักนะครับเห็นไหมครับทับลักดำๆนะครับมันจะทับทุกอย่างครับเนี่ยโรยทับขึ้นมาบนนะครับมันจะงอกเรียกพระงอกครับงอกแล้วทับเลยครับนี่ครับทับหมดเลยครับเนี่ยเริ่มทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับถ้าของลอกแบบมันจะไม่ทับทับมันก็อยู่ยังไงอยู่งั้นนะครับคือมันใช้น้ำยานะครับ นี่ครับ เราต้องระวังครับถ้าคนศึกษาก็ต้องเป็นนะครับถึงบอกว่า ศึกษาตามตำราแน่นอนที่สุดนะครับตำราเล่มโบราณนะครับของโบราณลองศึกษาไปเลยครับ นะครับ นี่ครับนี่ครับ ครับดูของแท้อีกนะครับ ดูของแท้อีก นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือของแท้ให้ดูครับเมื่อกี้นะครับเขาจะทำให้เหมือนองค์นี้นะครับนี่ครับนี่ของแท้นะครับดูนะครับ ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับดูครับดูครับนี่ของแท้ดูของปลอมครับดูของปลอมเขาต้องการทำให้เหมือนครับ นี่ครับเขาทำไม่เหมือนนะครับดูครับมันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับดูครับถ้าของแท้นะครับดูความจะละเอียดกว่านี่ครับดูครับมันจะมีสูงมีต่ำดูครับเป็นแผ่นธรรมชาติครับเห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติครับเห็นไหมครับเขาจะธรรมชาติกว่านะครับดูครับเป็นธรรมชาติมากนี่ผ้าหักแตกเป็นผ้าหักแตกอย่างนี้เลยครับถ้าของปลอมก็อย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับ มันก็เห็นแล้วยังใหม่เลยแผ่นทองยังใหม่มากเลยสีแดงๆนะครับ จะแตกต่างกันครับที่ของแท้เราต้องมีเปรียบเทียบนะครับต้องมีเปรียบเทียบให้ดูนะครับดูด้านหลังครับนี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับต้องแห้งนะครับแห้งแกกนะครับต้องแห้งแกกความชื้นไม่มีนะครับดูของปลอมครับด้านหลัง นะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันใกล้เคียงมากนะครับแต่ว่า มันก็เหมือนเกือบเหมือนนะครับแต่ถ้าเราด้วยกล้อง 10x 20x เนี่ยมันก็ดูรู้ทันทีว่า แท้ทันทีเลยครับถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าใช้กล้อง 10x เนี่ยดูโอ้โหมันแท้ 100% เลยแต่พอเรามาขยายด้วยกล้อง 1000x หรือ 1600x มันจะรู้ทันทีครับนี่ของแท้เป็นของแท้อย่างนี้มันแตกต่างกันเยอะครับนี่ของแท้นะครับ ครับ ครับดูอีกครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ดูองค์ใหม่นะครับดูของปลอมนะครับ นี่ของปลอมครับดูครับปลอมมันไม่ได้ครับดูครับมันไม่ได้นี่ของปลอมนะครับปลอมนะครับนี่แท้ครับ เห็นไหมครับมันคนละอย่างครับ มันแตกไม่เหมือนกันครับมันจะแตกไม่เหมือนกันนะครับดูแตกไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาแตกเงาเปลือกหอยไหมครับเห็นไหมครับออกขึ้นมาเงาเปลือกหอยครับเปลือกหอยนะครับเงาเปลือกหอย อันนี้ดูครับมันจะเงาคนละอย่างครับเห็นไหมครับ มันคนละอย่างกันนะครับแต่วิธีดูพระเราต้องสังเกตนะครับ มันไม่มีโอกาสนะครับที่ว่าจะให้ดูกันแบบนี้ครับเรียนรู้กันแบบ เอาแท้กับปลอมมาเทียบเคียงกันอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับดูครับคราบแคลไซต์นะครับ มันเป็นหลุมเป็นบ่อมีรอยลานรอยร้าวนะครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอ หมด ก็ขอจะจบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า อยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับ นึงบอกว่าทุกดูกันไปแล้วก็ ดูไปแล้วก็ให้ศึกษากันนะครับศึกษาให้จับพลัง ถ้าอยากให้เป็นก็หัดฝึก อาราธนา พระขึ้นคอนะครับคือจับพลังนะก็ใช้วิชาตัวนั้นแหละครับง่ายๆครับ ทำได้ทุกคนครับทำได้ทุกคน ทำเสร็จก็จับพลังนั่งไปทำที่บ้านเอาพระเก๊พระปลอมนะรวมแล้วจับนะครับพอได้แล้วพอทำเป็นปุ๊บเอาพระเก๊วางในซ่อนไว้แล้วนะแล้วก็ปิดตาหรือนั่งแล้วก็จับของเราครับรู้ทันทีครับเราจะได้เข้าใจจริงๆจริงๆนี่ว่าจะรู้ว่าจริงๆอ่ะถึงบอกคนโบราณนะเขาไม่มีกล้องไม่มีอะไรหรอกครับเขาจะ ทุกอย่างเขาจับพลังหมดนะครับมันไม่ใช่พลังเขาเรียกว่า คำว่าไม่ใช่ว่าจับพลังนะครับเขาเรียกว่า สวด ปลุกพระเขาเรียกว่าปลุกพระนะครับปลุกพระ คาถาเขาเรียกว่าปลุกพระนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ